พระร่วงหลังรางปืน วัดพระธาตุดอยสุเทพ ปี 2515 รุ่นนี้มี2พิมพ์คือ พิมพ์หลังเจดีย์นูน และพิมพ์หลังเจดีย์จม ลักษณะเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ในอิริยาบถยืนบนแท่นภายในซุ้มเรือนแก้ว รายละเอียดของพระพักตร์ชัดเจน สีพระพักตร์ค่อนข้างเคร่งขรึม สวมศิราภรณ์ได้แก่ กระบังหน้า และมงกุฎรูปกรวย พิธีปลุกเสกที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ เมื่อวันที่ 9 เมษายน 2515 โดยมีสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เสด็จทรงเป็นประธานในพิธี โดยนิมนต์สุดยอดพระเกจิคณาจารย์ 108 รูป ร่วมนั่งปรกปลุกเสก อาทิ หลวงปู่โต วัดประดู่ชิมพลี หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม หลวงปู่แหวน วัดดอยแม่ปัง หลวงพ่อเกษม เขมโก หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม ครูบาคำแสน อินทจักโก วัดสวนดอก ครูบาคำแสน คุณาลังกาโร วัดป่าดอนมูล ครูบาชุ่มโพธิโก วัดวังมุ้ย เป็นต้น